สวัสดีค่ะ วันนี้หลายพื้นที่มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ ในขณะที่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ประเทศไทยจะมีอากาศแปรปรวนหนักค่ะ โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนจะเกิดภาวะอากาศเย็นหลงฤดู อุณหภูมิจะลดฮวบ ห้าถึงแปด องศาเซลเซียสค่ะสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะประเทศไทยตอนบนนั้นมีสภาพอากาศที่เริ่มจะแปรปรวน เนื่องมาจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมนะคะ พื้นที่ทางด้านของตอนบนของประเทศไทยค่ะ เนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยนั้นนะคะยังอยู่อยู่ในช่วงฤดูร้อน จะทำให้รู้สึกอากาศเย็นลงวูบวาบ มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลูกเห็บตกรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงนะคะ โดยพื้นที่ทางภาคอีสานค่ะ อุณหภูมิจะลดลงนะคะอยู่ที่ ห้าถึงแปด องศาเซลเซียสค่ะ ขณะที่ภาคอื่นๆจะมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส โดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคอีสานนะคะจะได้รับผลกระทบก่อนภาคอื่นๆ โดยในช่วงกลางวันนะคะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ทุนเดิมแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส หากจะลดลงจะอยู่ที่ประมาณนะคะ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดที่เคยอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะนี่อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่ประเทศไทยได้สัมผัสกับอากาศเย็นในช่วงมีนาคมนี้นะคะ แต่ว่าในช่วงเดือนเมษายนอากาศแบบนี้เคยเกิดขึ้นแล้วในหลายปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มาดูแนวโน้มของสภาพอากาศในวันนี้กันค่ะ วันนี้นะคะ หลายพื้นที่ยังคงมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัว มีบางพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางแห่ง ทั้งนี้เนื่องจากความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุม พื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยตอนบนค่ะ ซึ่งจะทำให้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคใต้ค่ะ ยังคงมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะทำให้พื้นที่ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้อยู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามแนวโน้มสภาพอากาศในแต่ละภาคกันค่ะ ถ้าเฉพาะสภาพอากาศวันนี้นะคะ จะพบว่าภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฟ้าหลัวและฝนเล็กน้อย ส่วนภาคอีสานมีอากาศร้อนฟ้าหลัวมีฝนบางแห่ง ภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฟ้าหลัวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกค่ะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ขณะที่ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน ส่วนกรุงเทพมหานครมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ระยะนี้อากาศแปรปรวนนะคะ ขอให้คุณผู้ชมเฝ้าระมัดระวังรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย พี บี เอส สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ